นะพวกเราเนี่ย ทำเกี่ยวกับการ Presentation อยู่แล้วนะครับในการนำเสนองาน นะในการทำงานนำเสนองานเนี่ยมันมีหลายวิธี นะ เช่นที่เราทำไปก็คือ นะ Keynote นะครับโปรแกรม Keynote ที่ใช้ในการนำเสนองาน หรือจะเป็นนะ Windows ก็คือโปรแกรมอะไรครับ นะ Microsoft อะไร Microsoft PowerPoint นะก็ไปใช้นะเป็นโปรแกรมที่ใช้นำเสนองานเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้เราจะสอนอีกวิธีหนึ่ง เราจะนำเสนองานผ่านทางเว็บไซต์ นะครับผ่านทางเว็บไซต์ นะ เราเคยเข้าเว็บไซต์กันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่ไหม อ่า นักเรียนคิดว่ามันทำยากไหมเว็บไซต์เนี่ย ยากหรือง่าย นะ ยากเพราะเรายังไม่เคยทำไงเราก็คิดว่ามันยากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันง่ายมากนะครับ นะการทำเว็บไซต์เบื้องต้นเนี่ยง่ายๆมากเพราะวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน นะครับ นะนี่คือตัวอย่างของรุ่นพี่ของเรานะที่ทำ นะรุ่นพี่ที่อยู่ตึกนะเทลฟางนะม.ปลายละ นะก็ได้สร้างนะครับเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมานะเข้าอาร์เธอร์ครับ ให้ใส่ user นะครับให้ใส่ รหัสประจำตัวของตัวเอง password ก็คือคำว่า password นะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ นะทุกคนก็ได้สร้างนะครับเว็บไซต์อย่างง่ายแล้ว นะ ยากหรือง่าย ง่ายไหม ง่ายนิดเดียวเลยแค่นี้ทุกคนก็มีเว็บไซต์แล้ว นะไปที่ไหนที่มีอินเทอร์เน็ตนั่นนี่ก็เข้านะเว็บไซต์ของตัวเองได้แล้ว นะแต่ที่สำคัญพอเข้าไปปุ๊บ ทำไมมีข้อมูลไหมตรงนี้ ยังไม่มีเลย ข้อมูลก็ยังไม่ได้ใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือ นะครั้งหน้าที่เราจะต้องมาเจอกันเนี่ยนักเรียนต้องไปเตรียมข้อมูลมา จากหน้า welcome นะนักเรียนอยากทำเรื่องอะไร อยากนำเสนออะไรนักเรียนไปเตรียมมานะอาจจะเขียนหรือพิมพ์มา รูปภาพมีไปเอามา ไปหามานะครับ แล้วข้างหน้าจะสอนการสร้างบล็อก เดี๋ยวจะบอกว่าบล็อกนั้นคืออะไรนะครับ ครั้งหน้าให้นักเรียนไปเตรียมเรียงความเกี่ยวกับวันแม่นะครับ วันแม่นะวันที่สิบสองนี้ เราทำอะไรเพื่อแม่หรือยัง
ยัง
นะยังเลยบางคนยังเลยใช่ไหมเพราะนั้น
เป็นเด็กดื้อค่ะแม่
ให้เขียนเรียงความเกี่ยวกับวันแม่มานะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะสร้างบล็อกของเราเกี่ยวกับวันแม่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ให้เตรียมมาคือให้ในช่วงที่ปิดเทอมกลางภาคเนี่ย ให้เรียนนะเขียนหรือจดบันทึกมาเกี่ยวกับว่าเราไปทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวบ้างนะเราทำอะไรให้แม่บ้างนะครับ เช่นบางคนนะเตรียมดอกไม้นะดอกมะลิไปไหว้ไปกราบแม่ ก็ถ่ายรูปแล้วก็จดบันทึกมานะถึงสิ่งที่ประทับใจว่าเราจะสร้างบล็อกเกี่ยวกับวันแม่ เข้าใจไหมครับอ่ะทีนี้นะเปิดมาละเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมีเวลากลับไปแก้นะครับ ตรงหน้าเวลคัมกับว่า นักเรียนครับดูที่ทีวีก่อนนะครับ นะ อย่างตัวอย่างที่มาสเตอร์ทำนะครับวันแม่นะ หลังจากที่มาสเตอร์ได้ใส่นะครับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับใน entry เห็นไหมครับ สังเกตว่าทำไมฟอนต์ของมาสเตอร์ อาจจะดูแล้วทำไมไม่ค่อยสวย นะเพราะอะไรหนึ่งมาสเตอร์ใช้ฟอนต์ นะครับซึ่ง ทุกเครื่องเนี่ยจะมีฟอนต์นี้ก็คือ นะ ชื่อว่าฟอนต์ นะครับ Helvetica ตัว H นะ Helvetica นะจะเป็นฟอนต์ที่ทุกเครื่องมีอยู่แล้วนะครับ นะถ้านักเรียนไปใส่ฟอนต์ที่โอ้ดูแล้วมันสวยงามฟอนต์ไทยนะหลายๆฟอนต์ใช่ไหมครับ แต่เวลาไปเปิดเครื่องเครื่องอื่นที่นักเรียนไปเปิดเนี่ยมันจะนะไม่เป็น ฟอนต์ที่นักเรียนถ้าไม่มีฟอนต์นั้นนะฟอนต์ที่เรียนทำขึ้นมันก็ไม่มันก็ไม่ปรากฏ มันก็จะกลายเป็นฟอนต์อื่น เพราะนั้นถ้านักเรียนต้องการที่ว่าอยากทำแบบไหนฟอนต์แบบนี้แล้วไปแสดงที่เครื่องอื่น นะได้ฟอนต์แบบเดียวกันก็ให้เลือกฟอนต์ที่นะทุกเครื่องมีก็คือฟอนต์ Helvetica นะครับนักเรียนก็จะได้ฟอนต์แบบนี้เลยนะตัวหนายังไงตัวเอียงยังไงก็ได้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม อ่าหลังจากที่นักเรียนใส่ข้อมูลเสร็จใส่รูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ นะต่อไป เราจะลอง publish ดูละ นะครับ publish ดูละว่าเวลาเราทำออกมาเนี่ยหน้าตาเว็บไซต์ของเราจะเป็นยังไงนะครับ โดยการที่เราไปที่ไหนครับ
ทำเว็บยากไหมลูก
อ่าก็ได้อยู่ครับ
ทำง่ายอยู่
ครับ
แล้วไอ้เรื่องการเขียนนะ
การเขียนก็ปกติครับ
คือสามารถทำได้อยู่แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็ดีครับ
มัน ตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อยครับ
ค่อนข้างตื่นเต้น
ครับ
อืม แล้วได้ดูผลงานตัวเองหรือยังครับ
อ่าได้ดูแล้วครับ
รู้สึกว่า
อ่าก็ภูมิใจ
ภูมิใจเนาะโอเค มันช่วยฝึกกระบวนการคิดไหมครับ
อันนี้ช้าเพราะว่านักเรียน publish พร้อมกันเพราะตอนนี้เรา publish
ก็ มีครับในเรื่องการเขียนครับ
งานขึ้นเว็บไซต์เลยแต่ช้านิดนึง
อืมยังไงครับ
อ่าให้คิดว่าเราจะเขียนยังไงให้แม่ครับ
รอ
อืม
อ่าแม่จะได้รู้ว่าเรา อ่ารักแม่
อ่าสุดท้ายอยากจะบอกอะไรแม่ครับ
อ่ารักแม่
เป็นไงบ้างทำเว็บ
ง่ายมากเลยครับ
อืม
และสนุกด้วย
อืม แล้วเรื่องการเขียนล่ะลูก
การเขียนเหรอครับ ก็สนุกดีนะครับ เป็นการฝึกสมองด้วยว่าจะเขียนว่ายังไง
อืมยากไหม อืม สุดท้ายอยากจะบอกอะไรคุณแม่ครับ
ขอให้คุณแม่มีความสุขครับ
คิด